สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูน้องอีกแล้ว ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนเราเรียนหน่วยอะไรนะคะ หน่วยอะไรนะที่คุณครูโบสอนไป หน่วยวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาใช่ไหมคะ แล้ว วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรมกี่ค่ำ นักเรียนจำได้ไหมคะ ตรงกับวันแรมกี่ค่ำนะที่คุณครูโบพานักเรียนร้องเพลงไปแล้ว นักเรียนจำได้ไหมคะ แรม1ค่ำเดือนอะไรคะ เดือน8นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้องก็จะมาสอนใบงานนักเรียน ในหนังสือเล่มสีฟ้าเหมือนเดิมในหน้าที่20 20 มีเลขอะไรกับอะไรคะ มีเลข2กับเลข0ใช่ไหมลูกเก่งมากค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำ ใบงานทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเพลงที่คุณครูเบอร์คุณครูค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำใบงานทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเพลง อะไรเอ่ยวันเข้าพรรษาที่คุณครูโบได้สอนนักเรียนร้องไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาอ่านตามคุณครูน้องก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมกันหนึ่งรอบ พอเข้าหน้าฝน นักเรียนอ่านตามครูน้องค่ะ พอเข้าหน้าฝน ผู้คนเริ่มทำไร่นา ผู้คนเริ่มทำไร่นา ทำกินกันตามประสา ทำกินกันตามประสา เลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด เลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้ องค์พระพุทธสั่งให้ พระจำศีลไตรมาส พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรม1ค่ำ เดือน8ไม่ขาด เริ่มแรม1ค่ำ เดือน8ไม่ขาด ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตร วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษา เด็กๆจำที่คุณครูโบพาร้องได้ไหมคะ เดี๋ยวจะมาร้องพร้อมกับคุณครูน้องอีกหนึ่งรอบนะคะ พอเข้าหน้าฝน ผู้คนเริ่มทำไร่นา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้ พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา เด็กๆจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องใส่ทำนองกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องพร้อมกันนะคะ
พอเข้าหน้าฝน ผู้คนเริ่มทำไร่นา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้ พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เพลงที่คุณครูน้องพาร้องไปเมื่อกี้นี้ สนุกใช่ไหมคะ เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวเรามาร้องกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆมาดูในใบงานหน้าที่ 20 กันเลย ดูใบงานในหน้าที่ 20 นะคะ เด็กๆเห็นภาพตรงนี้ไหมลูก เห็นรูปภาพตรงนี้ไหมคะ แล้วเด็กๆมองฝั่งนี้ เห็นเขามีรอยปะใช่ไหมคะ มีเส้นรอยปะใช่ไหมลูก นักเรียนมาดูภาพแรก ภาพแรกกำลังทำอะไรอยู่คะ อาบน้ำ ภาพที่สองทำอะไรคะ ล้างมือ ภาพที่สามทำอะไรคะ แปรงฟัน ภาพที่สี่สระผมใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนมาดูข้างบนนี้เขาบอกว่า เราดูแลรักษาความสะอาดร่างกายอย่างไร แล้วมาดูโจทย์กันนะคะ ลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กับคำและเขียนคำตามรอยปะ นี่เขามีคำมาให้นะคะ นักเรียนมาดูคำเลย คำนี้อ่านว่า ล้างมือ นักเรียนอ่านตามครูน้องค่ะ ล้างมือ คำที่สองค่ะ อาบน้ำ อาบน้ำ ต่อไปค่ะ สระผม สระผม ต่อไปค่ะ แปรงฟัน แปรงฟัน เก่งมากค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงภาพใช่ไหมคะ ให้สัมพันธ์กัน โยงภาพที่เขาทำดูแลร่างกายตัวเองอยู่ตรงนี้ ให้โยง มาฝั่งนี้ ดูภาพแรกค่ะอาบน้ำอาบน้ำอยู่คำที่1 2 3หรือ4คะ จำได้ไหมคะเมื่อกี้ที่คุณครูน้องอ่านให้ฟัง อาบน้ำอยู่คำที่เท่าไหร่คะ อยู่คำที่2เพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นไปอาบน้ำ ค่ะเดี๋ยวคุณครูน้องนะคะจะมาพาเด็กๆทำเขาบอกให้ลากเส้นโยงเส้นภาพที่สัมพันธ์กันกับคำ ภาพแรก เป็นอาบน้ำใช่ไหมคะอาบน้ำคุณครูน้องอ่านไปแล้วว่าคำว่าอาบน้ำอยู่คำที่1 2 3หรือ4คะ นักเรียนจำได้ไหมคะ อาบน้ำคำที่2ให้นักเรียนนะคะ ใช้ดินสอนะลูกโยงเส้นมาค่ะไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ เราจะฝึกกล้ามเนื้อมือโยงมาเลยค่ะมาหาคำว่าอาบน้ำ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่2นักเรียนดูภาพที่2ค่ะล้างมือ ล้างมือ คำไหนเอ่ยล้างมือ1 2หรือ3คำแรกล้างมือ อาบน้ำ สระผม แปรงฟันล้างมืออยู่คำที่เท่าไหร่คะ คำที่1ตรงนี้ให้นักเรียนนะคะโยงไปเลยค่ะตรงจุดสีน้ำเงินโยงไปหาเลยค่ะ ชืบ เสร็จแล้วต่อไปดูภาพที่3เขากำลังทำอะไรเอ่ยแปรงฟัน แปรงฟันคำไหนเอ่ย คำที่3หรือคำที่4คะเหลือคำที่3กับคำที่4สระผมแปรงฟันอยู่ไหนเอ่ยคำที่3ใช่ไหมคะตรงกันเลยนักเรียนก็ลากมาเลยค่ะ ชืบ สระผมและเหลือสุดท้าย ผิดต่อไปภาพที่3นะคะแปรงฟัน คำนี้สระผมคำนี้แปรงฟันแปรงฟันอยู่คำที่เท่าไหร่คะคำที่4คำสุดท้ายก็ให้เด็กๆนะคะดินสอจิ้ม แล้วก็ลากลงมา แปรงฟัน ต่อไปค่ะภาพสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายคืออะไรคะ เหลือคำสุดท้ายคืออะไรสระผมโยงไปเลยค่ะ โยงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะเขียนตามรอยประให้ครบทุก ตัวให้ครบทุกคำเลยนะคะเขียนช้าๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ เอาให้ตามรอยประนะคะ เขียนให้ตามรอยประเลยเอาให้ตรงให้สวยกว่าคุณครูน้องเลยนะคะ แบบนี้นะคะแล้วนักเรียนก็อย่าลืมเขียนให้เสร็จให้หมดทุกคำอันนี้ครูน้องทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ต่อไป มาดู ข้อที่2เขาบอกว่าให้เขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่เป็นการประหยัดสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดร่างกาย ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพไหน เป็นภาพที่ใช้ สิ่งของทำความสะอาดร่างกาย แบบประหยัดคะนักเรียน ภาพแรก บีบยาสีฟันใส่ให้พอเหมาะ กับแปรงสีฟัน ต่อไปนะคะภาพที่2นะคะ ภาพนี้ค่ะ กดครีมอาบน้ำล้นมือเลยแล้วก็หกลงมาข้างล่าง ส่วนภาพที่3นะคะนักเรียนดูนะคะ บีบครีมทาผิวลงใน มือลงบนฝ่ามือโดยปริมาณที่พอดีพอเหมาะไม่หกไม่เลอะเทอะใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนมาดูซิว่าอันไหนเป็นใช้อย่างประหยัดภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่1ใช่ไหมคะ วงกลมเลยชืบ ต่อไปภาพนี้ประหยัดไหมคะ ประหยัดไหมลูก ไม่ประหยัดไม่ประหยัดต้องวงกลมไหมคะ ไม่ต้องวงภาพนี้บีบครีมลงบนฝ่ามือพอดีเลยกับทาตัว เป็นสิ่งที่ประหยัดไหมคะเป็นภาพที่ใช้สิ่งของประหยัดไหมลูก ประหยัดเพราะฉะนั้นวงกลมไหมคะ วงกลม วงกลมเลย ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะเด็กๆนะคะอย่าลืมทำใบงานให้ครบตามคำสั่งที่เขากำหนดมาด้วยนะคะซึ่งคุณครูน้องก็ได้ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วใช่ไหมคะแล้วอย่าลืมส่งงานมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูน้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย